Don't Press the Button by Casey Studio ทุกคน Studio ก็คือเราเคยเล่นมาแล้วทุกคน เราจะเปิดเสียงทุกคนนะ เพราะว่า เออแบบนี้มันต้องใช้เสียงในการรับรู้ทุกคนนะพูดจริง เรามีแควก เรามีแควกกับอันนี้ มันคือ เออสิ่งของที่เราไปซื้อมาทุกคนนะไม่ต้องไม่ต้อง คือสิ่งของที่ฉันซื้อมาเองแหละ ปากกัวนี่ก็คือไม่เคยขาทุกคน ไอ้ตายอีกแล้วโอ้โหชิต วันนี้เราก็พาเอ่อน้องดอกไม้มาเล่นแบบ เอ่อห้าอย่ากดปุ่มนี้ทุกคนนะอย่ากดปุ่มนี้ โอ้โอ้ค้างโอ้ นี่ไงน้อง เออเออเออ น้องอะไรนะ น้องดอกไม้ทุกคน ไม่จำเป็นต้องซื้อ ไม่จำเป็นต้องเติมก็ เออก็ก็เฟี้ยวได้ทุกคนนะเฟี้ยวเงาะไหมล่ะ ไว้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  นี่ก็คือต้อง เออเทคนิคก็คืออยู่ขอบ map ทุกคนนะ มันจะไม่มีอะไรสามารถต้านทานเราได้เลย ถ้าเราอยู่ขอบ map อ่าฉันอยู่ขอบ map เป็นไงล่ะ ฉันเท่ ฉัน cool ฉัน cool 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 เป็นช็อตเฮ้ยนี่นี่นี่ สองพันสิบแปด คือเราเราก็ไม่เข้าใจหรอกว่าคน map นี้มันแบบ เขาทำไมทุกคนนะ คน map เขาสร้างตอนปีสองพันสิบเก้าเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวใช้ใช้สปริง ใช้ของ ใช้ของในตัวให้เป็นประโยชน์ทุกคน ปาบอลใส่กันเกมปาบอลใส่กันเราไม่เคยแพ้เลย ยกเว้นว่าทีมเรามันจะด้อยกว่าคนอื่นนั่นไงเอานั่นไงนั่นไงตายแล้วไงตายแล้วไง สวยแล้วไงสวยแล้วไง นั่นไงนั่นไง จะจะตายเพราะอย่างนี้แหละมนุษย์ เร็วลั่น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 เออ ไอเออชิเซอร์เอากิสแมลเซอร์ได้ ว้า อันนี้เกมเกมทุกเกมเกมทุกตุ่นทุกคนนะเกมเกมตุ๊กตุ่นทุกคนนะ I want to be give L O L นี่แก แกกำลังท้าทายฉันอยู่ใช่ไหมเจ้ามนุษยชาติ เอฟ เค เชิญ อ่าฉันต้องการฉันต้องการของฉัน ขึ้น รอตุนรอตุนใต้ต้นไม้เป็นไงล่ะ ครูปะ เออเออเอา รอตุนใต้ต้นไม้ เมื่อไหร่แกจะเกิดตรงนี้ฮะมนุษย์ อ๋อฉันเกลียดเกมนี้ เกมนี้มันไม่ค่อยดีอะทุกคนนะ ก็คือเกมทุบตุนให้ตายเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่เสียชีวิตเหมือนกันนะ ป่าป่ามันเล่นยากไม่มีอะไรหรอก คนนี้เขาได้สิบสี่อ่ะเขาของรางวัลเขาจะได้เป็นอะไร item shop แป๊บนึงนะ ยูนิคอร์น คุณจะได้บิน เทมบินได้นี้เอาสองร้อยห้าสิบเอาไปแกล้งเพื่อนได้สินะ ทำอัพเซอร์ วอนได้เอ้ยเราเหยียบบนตุ่นได้ด้วยเออเออ ยายกดปุ่มนี้ Task that is coming เอาฉันบักเอาเอาเอา ทำนี้ทำไมมิ สึนามิสึนามิมาแล้ว ฮะ What คือเราเป็นคนที่โชคร้ายที่สุดในสามโลกทุกคนนะ คนที่ผ่านไม่ผ่านอะไรง่ายๆ ไปเร็วเล่นบอลกันสามสิบเฮ้ยเดี๋ยวเตะให้เข้าโกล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 อีหัวฟ้า อีนี่ ทำไม เตะให้เข้าโกลสิเก๋เข้าโกลอะรู้จักไหมโกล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 เตะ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 ไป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 เกมนี้ทำให้หัวร้อนความสามัคคีไม่มีสักอย่างเดียวโอ้ my god ไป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  go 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 เฮ้ย ไม่มีใครได้ เพราะคุณหัวฟ้าคนเดียว กิจะทำให้ฉันเนี่ยไม่ได้เห็นไหมฉันเป็นผู้เล่น วี ไอ พี จะได้บัตร วี ไอ พี มาแบบฟรีๆเจริญพรไหมฮะ จะปีได้ on a pressure เอามาถ่ายรูป มีไหม ศูนย์ picture โอ้ <laughs> เราไม่ติดรูปเลย อ่า เราไม่ติดเราไม่ติดเลย speedrun speedrun แบบแบบ speedrun โคตรๆนะ เขาจะมีการแถมเงินแล้วเพื่อเอาไปซื้อของของโกงเพื่อจะแกล้งเพื่อนคุณก็มีนะ แต่มันเป็นของโกงที่ ของโกงอะนะมันของโกงเราจะไม่โกงเกม เออคุณไม่ค่อยจอยอียอกะลาศีศักดิ์ เท่าไหร่นะ ก็คือเราเออเอา speedrun มาบวกกับ Reality Coin ไม่ใช่ Speed Coin ทุกคนนะ เร็วๆพวกแกฉันสามารถต่ออีกรอบนึงได้ปะไม่ได้ไม่ได้ ถ้าต่ออีกรอบนึงไม่ได้เวลามันไม่ทันน่ะเออ เวลามันอาจจะทันก็ได้แต่เรากากทุกคนเรากากแมวมากเกินไปเรา ไปเร็ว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  หกห้าสี่ สาม สองหนึ่งสอง ฉันบอกแล้วมันไม่ทันสองหรอก นี่ไงน้องดอกไม้อะ เปล่าเปล่าไม่มีอะไรนึกว่าเออ speed คอนเราหายอย่าอย่า no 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 good is count no is count no จะมีตัวอะไรสักอย่างออกมาแล้วก็ต้อง
Now that's a victory royale.
คืออะไร จอห์นนี่ชาซิกมาเร็วไปตรงนี้เร็ว ตรงนี้เป็นที่ซ่อนที่โคตรเนียนทุกคนนะบอกเลยโคตรเนียน บอกเลยนะโคตรเนียนมากเลย คนนั้นหลอนอะคนนั้นดู โคตรน่ากลัวเออ เฮ้ยเฮ้ย เราไปตรงนี้แล้วเพื่อนไปอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ไป ไปไปไป คนนั้นไม่ใช่คนหาคนหาต้องมีแสงเรืองแสงขาวๆ ไม่มีไหม คนหามันจะเดินออกมาแล้วมันก็จะไม่เจอเว้ย ก็คือจุดเกิดของที่นี่ก็จะเป็น สิ่งรวมความอาฆาตแค้นเฮ้ยเพื่อนมาดิมาดิ เพื่อนเพื่อนเพื่อนมาดิมาดิ แควกแควกแควก เพลงหลอนมากเลยเธอ โอ้ได้ห้าคนเว้ยเออเออเพลงมันหลอนดีจริงๆเพลงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เร็วเร็วลาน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 จะ hat hot potato don't love shame to you ห้ามห้าม ก็คือ hot potato ก็คือระเบิดนั่นแหละ อืม ไป เอา เก็บเป็ดนะเราไม่เคยชนะเกมนี้เลยทุกคนนะเกมเก็บเป็ดน่ะ มันเล็งยากไง เอออะ โอ้ตัวละครเราชื่อเมเมจิขีดหนึ่งสองห้าแปดทุกคนก็สามารถอ่านกันได้อ้า ปลอบใจตัวเองด้วยเป็ด ไม่เป็นไรนะเป็ดน้อยแกก็คงมีตะกร้าฉันต่อไป ไอ้ของเนี้ยมันได้จากเออการชนะเป็ดแต่เราไปซื้อมาจากช็อปไปแล้วคนนะ ฉันขี้เกียจเก็บอะไม่เล่นได้ไหม <laughs> ขี้เกียจอะ ฉันขี้เกียจเก็บอะเพื่อนๆฉันไม่ขอฉันขอไม่เล่นได้ไหม โอ้ย ได้เก้าเป็ด เก้าเป็ด ถ้าเราได้สิบเป็ดนะ เราได้เออเป็ดหนึ่งตัว มาเป็นเพื่อน ไปเร็วไปหากัน diamond มันเจอง่ายมากเลยอะทุกคนนะ เราจะตามคนนี้ไปไปเจอ diamond เก่งมากเพื่อน เพื่อนเจอ diamond แล้วเฮ้ยเราเคยเราเคยชนะการแข่งขันหา diamond ด้วย ฉันเชื่อในตัวสีฟ้าของฉัน เรามายืนมายืนกัน เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนผู้หญิงผมขาวๆนั่นอะ เอาเอาเอา เราจะอยู่ตรงนี้ต่อไปไหม ไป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 ตรงนี้ ห้าสี่สามสอง เดี๋ยวสิวจะล่วงเอา มันมีนะ เก้าแปดเจ็ด ห้าสามสองหนึ่ง แควก จับออนสวายเฮ้ยเราเคยผ่านไปครั้งแรกในชีวิตเลยนะเราไม่เคยผ่านมาก่อนโอ้ my god เอาแล้วเลยตื้อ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  โอ้ the button is a quack เร็วซ่อมมัน งั้นเราขอรันก่อนนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนซ่อมไม่ทันจะระเบิดทุกคนนะ ก็คือเราเคยเออเห็นเพื่อนที่แบบขี้เกียจซ่อมแล้วนะ ก็คือเพื่อนจะปล่อยให้มันพังไปเฮ้ยเราอยากอยากได้ปืนนะเอามายิงเพื่อน เอาโน้ต Can you บอก
The most beautiful thing I've ever seen in my life is a banana next to a banana.
Banana banana อะไรของเขาอะ ก็ banana banana เราเคยนะ มันกับดักเพื่อนหนี เพื่อนไม่หนีอะกับดักอะ เพื่อนอาจจะเขียนว่า the fuck นั่นเลยมันน่าจะเซ็นเซอร์ไว้ นั่นไงเขา ฉันคิดว่ามันต้องเป็น what the fuck แน่นอน ที่มันเซ็นเซอร์ไหมว่า Roblox เซ็นเซอร์คำหยาบทุกชนิด เซ็นเซอร์แม้แต่ตัวเลข I got milk I got milk ฉันจะได้ ฉันจะได้กิน ฉันจะได้กิน ฉันจะได้ ฉันจะได้ Yummy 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 กินแบบความเร็วสูง Yummy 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 เอาพิซซ่าไปส่ง ฮะ ฮะ เดี๋ยวนะฉันไม่ได้พิซซ่า วัด Yummy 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 มัน yummy จริงๆเลยอ่ะ มันอร่อยมากเลยอะเธอ โอ๊ย ฉันไม่ได้อะเธอ ฉันไม่ได้เลย ปืนโซนโซนแม่ง ปัง ไม่ส่งมีท่าตกลงตาย โอ้โนบัตเตอร์เอ็กซ์ เพลงร้อน อีเสือบานาน่า เราต้องหลบมันจะมีตัวอ้าปากออกมาด้วยทุกคนนะแบบนี้มีตัวอ้าปากออกมาสองหนึ่ง แบบเอ้ยหยุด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 ฉันจะไม่ เราไม่เคยชนะเออ สี่สี่ โอเคโอเคไป ก็คือเราแต่งเอ่อถ้าใครเออเฮ้ยไอคลิปคลิปก่อนหน้านี้เราเราได้แต่งตัวเป็นยอดสี่ห้าสี่มาแล้วนะใครอยากให้เราแต่งตัวเป็นยอดสี่ห้าสี่ในเกม Roblox อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะสำหรับคลิปนี้เออ เฮ้ย A I O U ต้องเล่นเกมนี้จบก่อน A I O U สอง หนึ่งศูนย์ อันนี้ก็คือเล่นเกม A I U Yellow Light เล่นไลท์ คนกูระเบิดไปแล้วหนึ่ง เร็วสิดอกไม้ดอกไม้ไฟดอกไม้ไฟ ดอกไม้ไฟ โอเค นั่นไงเพื่อนรีบแบบเพื่อนเกมมันจับได้นะเพื่อนนะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนฉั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 นได้ละ ฉันได้แล้วฉันได้แล้วอ๋อเดินออกไปไม่ได้ต้องเดินอยู่ตรงนี้ให้กำลังใจเพื่อนเฮ้ยเพื่อนสู้ๆนะเพื่อน สำหรับคลิปนี้เอ่อน้องเออดอกไม้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนทุกคนใครอยากให้เราแต่งตัวไปยอดสี่ห้าสี่เหมือนคลิปนั้นบ้างอ่ะ <laughs> ก็บ๊ายบายใช่บ๊ายบาย